เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ 24 มิถุนายน วันนี้กับข่าวแรกนะครับแน่นอนว่าเรามาที่เรื่องตลาดซื้อขายของทีมกันก่อนครับมากันที่ดีลแรกนะครับกับเรื่องของเมสันเมาท์กองกลางจากเชลซีจากข่าวในช่วงหัวค่ำวันนี้นะครับที่มีการระบุว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นได้ยื่นข้อเสนอครั้งที่ 3 ให้กับเชลซีพิจารณาไปแล้วนะครับกับข้อเสนอประมาณ 55 ล้านปอนด์ในการดึงตัวเมสันเมาท์มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับและจากรายงานล่าสุดในช่วงเช้าวันนี้นะครับจากหลายสื่อเลยลาได้ออกมาประโคมข่าวเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าเชลซีได้ตอบปฏิเสธข้อเสนอรอบที่ 3 ของทัพปีศาจแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแต่ก็ยังพอจะคุยกันได้นะครับหากว่าข้อเสนอในรอบต่อไปนั้นอยู่ในหลัก 58 บวก 7 ล้านปอนด์หรือว่าข้อเสนอโดยตรง58 ล้านปอนด์แล้วก็ add-on อีก 7 ล้านปอนด์รวมเป็น 65 ล้านปอนด์เพื่อจบดีลนี้ครับทั้งนี้เรามาดูว่าทางทัพปีศาจแดงนะครับมีปฏิกิริยายังไงบ้างหลังจากที่เชลซีน่ะตอบปฏิเสธข้อเสนอครั้งที่ 3 ของทีมไปนะครับเริ่มที่จากไซมอนสโตนนักข่าว tier 1จาก BBC นะครับที่ได้ออกมาระบุว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นรู้สึกว่าเงินจำนวน 58 บวก 7 ล้านปอนด์ที่เชลซีต้องการสำหรับค่าตัวของเมสันเมาท์นั้นมันมากเกินไปครับเนื่องจากว่านักเตะเหลือสัญญาแค่ 1 ปีเท่านั้นแถมตัวเมสันเมาท์นะครับก็ยังยืนยันว่าจะไม่ขยายสัญญาใหม่กับเชลซีออกไปด้วยมาที่ฝั่งของฟาบริซิโอ โรมาโน่กันบ้างนะครับที่ได้ออกมาระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการคำตอบจากเชลซีว่าจะสามารถทำข้อตกลงคว้าตัวเมสันเมาท์มาร่วมทีมได้หรือไม่ครับหรือว่าจะเป็นด้วยวิธีการแก้ไขรายละเอียดในการออกแบบสัญญาให้ดีขึ้นมากกว่าเดิมแต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันนะครับว่าจะหลีกเลี่ยงการชำระเงินที่มากกว่านี้อีกแล้วคือจะไม่เกิน 55 ล้านปอนด์อย่างแน่นอนซึ่งหากว่าท้ายสุดเชลซีปฏิเสธนะครับทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นก็พร้อมจะออกจากการเจรจาและมองหาตัวเลือกอื่นที่เป็นไปได้แทนเมสันเมาท์นั่นเองครับนอกจากนี้ก็ยังมีรายงานจากทางไมค์คีแกนนักข่าวชื่อดังของ Daily Mail นะครับที่ก็ได้ออกมาระบุเหมือนกับโรมาโน่เลยครับว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นไม่ต้องการจะจ่ายค่าตัวของเมสันเมาท์ในตัวเลขที่สูงกว่านี้อีกแล้วแต่สโมสรยินดีจะพูดคุยเพื่อแก้ไขรายละเอียดในสัญญาที่ดีขึ้นเท่านั้นครับส่วนตัวเลขที่ทางเชลซีขอมาคือ 58 บวก 7 ล้านปอนด์นั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่พร้อมจะตอบกลับกับข้อเสนอดังกล่าวของเชลซีครั้งนี้ครับมากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับเรื่องของรัสมุส ฮอยลุนกองหน้าจากอาตาลันตากันบ้างครับวันนี้รายงานล่าสุดจากคริสเวเลอร์นักข่าวของ Daily Mail นะครับได้ออกมาระบุว่ารัสมุส ฮอยลุนเป็นกองหน้าเป้าหมายหลักที่เป็นไปได้สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ด้วยสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปนะครับเนื่องจากว่าอาตาลันตาน่ะโกงค่าตัวกองหน้าดาวรุ่งวัย 20 ปีรายนี้ไว้สูงถึง 86 ล้านปอนด์ด้วยกันและทางแมนยูไนเต็ดนะครับก็ชัดเจนว่าต้องการจ่ายค่าตัวแค่ครึ่งหนึ่งของราคาที่ตั้งไว้เท่านั้นก็คือประมาณ 45 ล้านปอนด์หรือว่าคิดเป็นเงินยูโรก็ 55 ล้านยูโรด้วยกันอย่างไรก็ตามนะครับจนถึงตอนนี้การเจรจาระหว่างทั้งสองฝ่ายนั้นยังคงมีการดำเนินการอยู่และก็ต้องรอดูครับว่าทั้งสองสโมสรนั้นจะได้ข้อสรุปสำหรับดีลนี้หรือไม่ครับ มากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับเรื่องของดาบิด เดเคอากับรายงานล่าสุดของทางนิซาคินเซลล่านักข่าวชื่อดังนะครับโดยจากรายงานที่ออกมาระบุว่ามีสโมสรจากลีกซาอุดิอาระเบียนะครับพร้อมจะดึงตัวดาบิด เดเคอาไปร่วมทีมอย่างแน่นอนครับในช่วงซัมเมอร์นี้และที่สำคัญนะครับก็พร้อมจะให้ข้อเสนอระดับที่ดาบิด เดเคอาน่ะจะไม่สามารถปฏิเสธได้อย่างแน่นอนครับนอกจากนี้นะครับทางนิซาคินเซล่าก็ยังเผยเพิ่มเติมกับเคสของอันเดรโอนาน่านายทวารจากอินเตอร์มิลานนะครับที่ตอนนี้กำลังมีข่าวเชื่อมโยงอย่างหนักกับทัพปีศาจแดงเราซึ่งจากรายงานนะครับมีการเปิดเผยว่าทางทัพปีศาจแดงมีการเจรจาโดยตรงกับนายทวารรายนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่คาดว่าข้อเสนอต้องประมาณ50ล้านปอนด์เท่านั้นทางอินเตอร์มิลานถึงจะยอมรับข้อเสนอจากทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับรายงานต่อมากับเรื่องของอเดรียน ราบิโอกองกลางตัวเก่งจากยูเวนตุสนะครับวันนี้รายงานล่าสุดจากจานลูกา ดิมาซิโอนักข่าวจากสกายอิตาเลียนนะครับได้ออกมาระบุว่าตอนนี้ยูเวนตุสใกล้จะจับราบิโอขยายสัญญาฉบับใหม่ออกไปอย่างน้อยอีก1ปีได้แล้วครับและตอนนี้ข้อสรุปทุกอย่างนั้นก็ใกล้จะลงตัวแล้วด้วยครับมาที่ข่าวต่อไปนะครับกับรายงานของทางไซมอนโจนนักข่าวของ Daily Mail หรือจากรายงานนะครับได้ออกมาระบุว่าตอนนี้ดอร์ทมุนด์กลับมาให้ความสนใจแอนโทนี อิลังกาอีกครั้งครับที่จะดึงตัวไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งคาดว่าตัวเลขของค่าตัวนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ10ล้านปอนด์ด้วยกันที่ทางทัพปีศาจแดงนั้นจะต้องการจากดอร์ทมุนด์ครับมากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับเรื่องของเจ้าหนูอามัด ดิโอโลกันบ้างวันนี้จากรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโนล่าสุดนะครับได้ออกมาระบุว่าอามัดนั้นได้ตอบปฏิเสธข้อเสนอจากเหล่าบรรดาทีมจากศึกพรีเมียร์ลีกนะครับไม่ว่าจะเป็นเวสต์แฮมยูไนเต็ดฟูลแลมและก็เบิร์นลีย์ที่แสดงความสนใจเข้ามาว่าอยากจะยืมตัวเขาไปร่วมทีมด้วยตัวเขานะครับได้ออกมายืนยันว่าต้องการกลับไปเล่นกับซันเดอร์แลนด์ในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพมากกว่าหากว่าสโมสรนั้นมีแผนจะปล่อยตัวเขายืมตัวอีกครั้งครับในช่วงซัมเมอร์นี้นอกจากนี้ครับกับรายงานของทางซันเดอร์แลนด์เอ็กโคสื่อท้องถิ่นของซันเดอร์แลนด์นะครับก็ยังได้ออกมาโหมอย่างหนักว่าทัพแมวดำน่ะก็ต้องการดึงตัวอามัดกลับมาร่วมทีมอีกครั้งนะครับเพื่อสโมสรน่ะขึ้นมาสู่ลีกสูงสุดให้ได้หลังจากในซีซั่นก่อนนั้นเกือบจะทำได้สำเร็จแล้วครับแต่ทางนี้ทางซันเดอร์แลนด์ก็เข้าใจดีนะครับว่าความต้องการแรกของอามัด ดิโอโลน่ะก็คือต้องการพิสูจน์ตัวเองกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุดใหญ่มากกว่าอย่างไรก็ตามนะครับหากว่าตัวอามัดเนี่ยต้องการกลับมาที่นี่อีกครั้งทางซันเดอร์แลนด์ก็พร้อมจะเปิดอ้าแขนรับทันทีเช่นกัน สำหรับในเคสของอามัด ดิโอโลนะครับในซีซั่นก่อนนั้นก็ไปเล่นแบบยืมตัวกับซันเดอร์แลนด์นี่แหละในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพและก็โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆนะครับและก็เกือบจะพาซันเดอร์แลนด์เลื่อนชั้นขึ้นมาสู่พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จ สำหรับสถิติของอามัดในซีซั่นก่อนกับทัพแมวดำนะครับลงสนามทั้งสิ้น39เกมในทุกรายการยิงไป14ประตูและก็มีอีก3แอสซิสต์ด้วยกันครับมากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับเรื่องของเจ้าหนูอเลฮันโด กานาโชกับรายงานล่าสุดจากทางซามูเอล ลัคเฮิร์สของ Manchester Evening News ครับด้วยจากรายงานนะที่ออกมาระบุว่าในซีซั่นหน้านะครับหรือว่าซีซั่น 2023-24 ทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเตรียมจะมอบเสื้อตำนานของสโมสรอย่างหมายเลข7ให้กับอเลฮันโด กานาโชสวมใส่ในซีซั่นที่จะถึงนี้ครับสำหรับอเลฮันโด กานาโชนะครับปัจจุบันสวมเสื้อเบอร์ 49 และก็ต้องยอมรับว่าพัฒนาการของเจ้าหนูรายนี้นะดีขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับและล่าสุดในช่วงเดือนก่อนนั้นก็เพิ่งจะได้ขยายสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรออกไปอีก 5 ปีพร้อมกับรับค่าเหนื่อยก้อนโตถึง 50,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับในวัยแค่ 18 ปีเท่านั้น อย่างไรก็ตามครับเหล่าแฟนบอลของสโมสรก็ไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับที่จะให้การ์นาโชน่ะใส่หมายเลข7เลยในซีซั่นหน้าเนื่องจากมองว่ามันจะสร้างความกดดันให้กับเด็กเปล่าๆครับและอีกอย่างนะครับก็อยากให้ตัวการ์นาโชน่ะพิสูจน์ตัวเองอีกสัก1ซีซั่นมากกว่าว่าคู่ควรกับเสื้อหมายเลข7ของสโมสรหรือเปล่าครับ สำหรับเสื้อหมายเลข7ของสโมสรนะครับหลายคนก็น่าจะทราบกันดีว่าตั้งแต่คริสเตียโนโรนัลโดทิ้งมรดกนี้ไว้ในปี 2003 นะครับก็แทบจะไม่มีนักเตะคนไหนเลยสวมใส่เสื้อหมายเลขนี้แล้วแล้วก็ทำได้ดีนะครับไล่มาตั้งแต่ไมเคิลโอเว่นอังเกลดิมาเรียเมมฟิสเดปายและก็รวมไปถึงอเล็กซิสซานเชสด้วยส่วนนักเตะที่สวมเสื้อหมายเลขนี้แล้วและพอจะทำได้ดีนะครับก็จะมีเอดิสันคาวานี่และก็อันโตนิโอวาเลนเซียครับซึ่งกับรายหลังนี่เคยยอมรับนะครับว่าเป็นภาระที่โคตรหนักอึ้งเลยครับกับการสวมเสื้อหมายเลข7ของสโมสร มากันที่ข่าวต่อไปนะครับแวะมาที่เรื่องการเทคโอเวอร์สโมสรกันเล็กน้อยครับกับรายงานของทาง Daily Express ดูจากรายงานนะครับได้ออกมาระบุว่าเซอร์จิม แรดคลิฟพร้อมจะยอมรับประวัติที่ซ้ำรอยเหมือนกับตอนที่เขาพยายามจะเทคโอเวอร์สโมสรเชลซีเมื่อช่วงประมาณ 1 ปีที่ผ่านมานะครับหลังจากตอนนี้ชีคจาซิมนะอยู่ในตำแหน่งที่ดีมากๆในการเข้าใกล้แล้วจะเทคโอเวอร์สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองครับ หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม